ไฟโชว์แสดงสถานะ เครื่องทำงาน ในโหมดปั่นแห้ง โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเครื่องมา ยกฝาหน้า มาอย่างเดียวชุดเดียวต่อน้ำเข้า หลอกวงจร ปั๊ม น้ำด้วย pressure หลอก ให้เครื่องทำงาน สถานะปั่น จะติดฝั่งเดียว เดี๋ยวจะเข้าสู่โหมด ซักปกติ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดส่งงาน เครื่องนี้ซัมซุงสิบกิโล อาการคือเสียบปลั๊กแล้วเครื่องทำงานเลยโดยที่ไม่ต้องกด จากการตรวจสอบพบว่า ในแผ่นปริ้นเกิดการลัดวงจรโดยตัวออปโต้ ตอนนี้คือการ test น้ำแล้วก็ต่อ ตอนนี้ปั่นแห้งเหลือสี่วิสี่นาที ถ้าโปรแกรมปกติมันก็ต้องร้องตีดิดตีดิดเพื่อปั่นผ้าเสร็จ ส่วนในซัมซุงก็จะมี ปัญหาอยู่ที่ พวกแผ่นปริ้น สามวิสามนาที โอเคนาทีที่สองมันต้องร้อง หรือเปล่า ต้องร้อง ทำไมนานจังวะ สองนาที โอเคมอเตอร์หยุด ไฟดับก็เหมือนเปรียบเสมือนมอเตอร์ หลอดไฟเราแทนด้วย แทนมอเตอร์ด้วยหลอดไฟ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดปั่นมาได้ก็โปรแกรมอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหา หนึ่งนาที ร้องไม่ร้องลุ้น เฮ้ยนานจังวะ โอเค The end คือจบโปรแกรมจบการทำงาน ทีนี้เราก็จะทดสอบการตั้งอัตโนมัติ ปิดเครื่อง กด power on start เลย ให้มันคำนวณผ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมอเตอร์ซ้าย มอเตอร์ขวา มอเตอร์ซ้าย มอเตอร์ขวา ปึ๊บปึ๊บ คำนวณน้ำอัตโนมัติ ห้าสิบแปดนาที น้ำเต็มสเกล โอเค น้ำไหลไหม โอเค น้ำออกนะครับ น้ำออก ทีนี้เราคงไม่รอให้มัน เราจะหลอกมันโดยการเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะหลอกโปรแกรมมันให้มันทำงานเลย ผมจะใช้ปากเป่าที่สายนี้นะครับ โอเค ซักปกติ ทีนี้เอาปากออกมันก็จะหยุดการทำงาน เพราะว่ามันจะปล่อยน้ำเข้าอีก ทีนี้ เราก็จบขั้นตอนมันกด stop ลอง power on start เลือกระดับน้ำ น้ำน้อย start โอเค ทำงานได้ โอเค เป่า เครื่องทำงาน ถือว่าผ่าน จบ stop กด power on power on ซักเร็ว เลือกโหมดซักเร็ว ปั๊บ start ปล่อยน้ำเข้าไหม โอเค ทุกโปรแกรมใช้ได้ ต่อสาย จบสิ้น